สวัสดีครับผมบาสนะครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งปืน CR-56 นะครับ เป็นปืนจำพวก Assault Rifle นะ โดยผมจะใส่ Under Barrel เป็นลูกซองนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันจะแรงและจะเกรียนขนาดไหน โอเค มาดูของแต่งชิ้นอื่นกัน Barrel ผมจะใส่เป็นอันสุดท้ายนะครับ จะได้พลิ้วๆหน่อย ต่อมา Optic ผมจะใส่เป็น GI Mini นะครับ สต็อกผมจะใส่เป็น No Stock นะ สุดท้าย grip ผมจะใส่เป็นเล็งไว้นะครับ ที่ผมแต่งเน้นพลิ้วก็เพราะว่าเวลาใช้ลูกซองจะได้จุกหน่อยเผื่อยิงไม่โดน เหตุผลจริงๆคือผมชอบแต่งปืนให้มันพลิ้วๆไม่เน้นแต่งดีเน้นแต่งพลิ้วอย่างเดียว แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ โอเค ก่อนจะไปดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป โอเค ถ้ากดแล้วไปเจอกันในเกมเลยครับ โอเค แล้วก็อยู่ในด่าน Hard Point กับปืนอะไรก็ไม่รู้ มันจะยิงใครได้ไหมเนี่ย ผมมาสิ ไหนวะ ข้างบนเวเนี่ย ที่สูงเขาบอกว่าได้เปรียบ แต่ยิงใครโอ้ได้เปรียบตรงไหนวะ อ่ะตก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  มันได้เปรียบตรงไหนวะที่สูงเนี่ย ยิงใครได้เฮดช็อตไป โอ้หลัง มันต้องระวังหลังตลอดนะ สองปึ๊บ โผโผโผนี่สองคนรวดเลย เคมอไว้ตรงนี้ เจ็บเจ็บ ขึ้นไปที่สูงๆเพราะว่าได้เปรียบ นี่ไงได้เปรียบไหมล่ะมึง ที่ไฟโอ้โห shotgun มา โหโอ้นี่สองคนรวดเช่นเคย นี่หมอบยิงฮิปไฟด้วยอ่ะ โอ้โหอยู่กันเป็นปืนเลยครับพี่น้อง
ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส
สเต็ปหมอบยิงก็มา สองสองสอง นี่ไง โอ้โหถ้ายิงไม่โดนนั้นนี่ฮาเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห โป๊ะ โบ๊ะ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 สามตัวรวด ฮิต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 ถอด ยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่เห็น ฮิปไฟไม่ได้อีกแล้ว ฮิปไฟกับตัวนี้ไม่ได้ตลอดเลยอะไรแวะ มาเข้าไป เพื่อนเดี๋ยวช่วยยิง แป๊บ วางเคมอไว้ตรงนี้มันน่าจะมีใครเดินบ้างแหละแถวนี้ โอ้โห วันนี้มันต้องลูกซองแล้วแหละ เอ้าเปลี่ยนลูกซองไม่ได้เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้โหสองนัดถึงตาย ตัวเดิน โอ้โหโอ้ไม่น่าลีลาเลย เมื่อกี้ไปไหนอะ ตายหาไปแล้ว ฟีนิกซ์ฮิม ตายไปซะ โอ้โห มันชักจ้าเสียเหลือเกินเสียงน้าครอบเข้าหัวเลย เอาตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนอย่าโลภมากเดี๋ยวลาบหาย มาดิมาดิ สองหน่อยสองโอ้ยหลังโอ้ โอ้มาที่เพื่อนรัด เออ นี่ดิ โอ้ยโอ้ย ไป ไปเลยจะมาเลยนะ โบะโบะโบะ ก็จะหมดเวลาแล้วก็จะหมดเวลาแล้วนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายขอได้ตัวหนึ่งเลยของงามๆของงามๆ ก็จะหมดเวลาก็จะหมดโอ้โหไม่ตายเว้ยเนี่ย ตัวหนึ่งงามๆขอตัวหนึ่งงามๆ อะไรวะอะไร ตัวอะไรอ๋อ ชนะที ชนะก็ชนะแล้ววะ โอ เคเราก็ โอเคเราก็กลับมาอยู่ในโหมด hardcore อีกเช่นเคยเหมือนเดิม ผมว่ามันโผล่ไปต้องมีแน่นั่นไงต้องมีแน่นอนต้องมีแน่นอน โอ้ headshot headshot ซองหน่อยแล้วกันสักหน่อยแล้วกันเวนเอ้ย แก้มือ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  เวน มันเอาไปก่อนอุ้ย โอ้โห อุ้ยเชี่ยตกใจเชี่ยวอยู่ๆก็พุ่งมา เอาดิ sniper เหรอ sniper เหรอโอ้เพื่อนลาดอีกแล้ว อุ๊ยเขี่ยอัดหน้าเลย มีใครอยู่บนนี้ไหมครับ โอ้มีอยู่ จะวางเคมอไว้ตรงนี้ เดี๋ยวนะเช็คเดินมาไม่รู้อินหนีตรงนี้บุ้ม เอ๊ะเหมือนมันจะได้ใช้ว่ะ <laughs> เรียบร้อย เชี่ยลูกกระสุน <laughs> กระสุนหมดก่อนไอ้เชี่ยเอ้ย กูอยู่ข้างหลังเพื่อนกูอยู่ข้างหลัง มันจะโผล่มา <laughs> มาอีกดิมาอีกดิมาอีก เยอะไป เอามาตายเถอะ โอ้โห เราจะแพ้ไม่ได้นะ โอ้โหรถเกียร์ เราจะยิงเพื่อนตรูหรอ เยอะไปเยอะไปเยอะไป โอ้โหไม่ตายซะด้วยไอ้งามไส้ โอ้เพื่อนดีไป มาดิมาดิมา กูต้องตายสินะ โอ้มันโผล่มาจริงๆด้วย มันลงไปเชี่ยหลัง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  ทำไมมันลุงตุงนางขนาดนี้มา เฮดคอร์ดไม่เฮดเลย โอ้โหมันดักเป็นดงเลย เราก็ยิงพอเราก็มีกันเป็นดงอ่ะ ดีเรายึดได้ชื่อ โผล่ทางไหนวะ
Hello.
โบ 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 <laughs> เอาดีเอาดี อุ้ย มันจะโผล่กันตึมเลย เอาดิเอาดิ เคมอเพื่อความปลอดภัย <gasps> โอ้ดิโอ้โหได้ตัวเดียวเองอย่างน้อยก็ชนะวะ อ้าวช็อตเราด้วย ซิกแซกมาปูมากัน3ตัวอย่างนี้ใครจะไปยิงโดนล่ะครับ เชี่ย ไม่ใช่ชาวหน้า19 kill ตาย23 31 kill นี่มันฆ่าได้ไงวะตาย18ด้วยโอ้โหมันทำได้ไงวะ